ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ เอฟ ซี นะครับผม ครับผมกลับมาพบกับบอลองเช่นเคยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหวยฮานอยนะครับ สูตรสองเม็ดมัดรวมสี่นอยนะครับผม นะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับผมทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับผมให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ถ้าชื่นชอบแนวทางก็ลองแคปหน้าจอนะครับไปพิจารณานะครับผมถ้าบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับ ครับผมเมื่อวานนี้นะครับ ผลฮานอยนะครับฮานอยเฉพาะกิจนะครับผม ฮานอยเฉพาะกิจหนึ่งเจ็ดหกกับเก้าเก้านะครับเนาะ แต่เมื่อวานนี้บอลองลงลงซ่านะครับนอยเฉพาะกิจบรู้ว่า พี พี เอฟ ซี เอาไปเป็นแนวทางทันหรือเปล่านะครับเนาะหนึ่งเจ็ดหกนะครับผม เมื่อวานนี้ให้เด่นศูนย์นะครับเด่นศูนย์มานะครับเด่นเจ็ดมานะครับ วิ่งลูดเจ็ดมานะครับผมฮานอยเฉพาะกิจบนออกหนึ่งเจ็ดหกนะครับผม เข้าหนึ่งเจ็ดหกนะครับส่วนเก้าเก้าหลุดไปนะครับผม ส่วนนอยเฉพาะกิจนะครับ หกเก้าแปดกับเจ็ดหกกลับมาเข้าเจ็ดหกอีกนะครับพี่ เอฟ ซี นะครับแตกเบิ้ลนะครับผม ส่วนเลขบนนี่หลุดไปนะครับ ส่วนน้อยปกตินะครับเจ็ดสี่เจ็ดกับศูนย์หกนะครับผมกะมาเข้าเจ็ดสี่อีกนะครับเนาะ พี เอฟ ซี นะครับตัวกลับนะครับ เจ็ดสี่นะครับ ส่วนศูนย์หกโอ้ พี พี เอฟ ซี นะครับหลุดไปนะครับ มาแค่เด่นศูนย์นะครับพี่พี่ เสียดายนะครับผม มาศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์เก้าเลยนะครับ มาแค่ศูนย์นะครับเนาะ ส่วน วี ไอ พี นะครับผมออกหนึ่งหกศูนย์กับศูนย์สาม พี พี เอฟ ซี ศูนย์มานะครับจะข้ามเบิดนะครับ พี พี เอฟ ซี นะครับอันนี้ก็ศูนย์สองข้ามมาศูนย์สี่เลยนะครับผม กราบขอโทษขออภัยนะครับพี่ๆมาแค่เด่นศูนย์นะครับเนาะ หลุดไปนะครับสรุปแล้วเมื่อวานนี้ก็ เข้านะครับเข้านอยเฉพาะกิจนอยพิเศษแล้วก็นอยปกตินะครับเนาะเจ็ดหก เจ็ดหกแล้วก็ เจ็ดสี่ สี่เจ็ดนะครับเนาะตัวกลับนะครับผม ก็สลับสายวิ่งสายรูดเมื่อวานนี้ก็น่าจะมีเฮกันนะครับเนาะนะครับ ครับผมก็ผ่านไปนะครับเนาะสลับผลเมื่อวานนี้นะครับเอามารับชม แนวทางวันนี้ต่อเลยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อครับ พี พี เอฟ ซี นะครับเพราะว่าบ่ลองกับอัดคลิปที่ที่ทำงานนะครับเวลาเบรกนะครับผม วันนี้นะครับที่ชอบนะครับผม มีเด่นนะครับเด่น เด่นหนึ่งเด่นเก้านะครับเด่นหนึ่งเด่นเก้า วิ่งลูดที่เก้านะครับ วิ่งลูดที่เก้า นะครับ วิ่งลูดที่เก้าจับคู่ก็จะมี หนึ่งแปด หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้า แล้วก็หนึ่งสามนะครับ ส่วนเก้าก็จะมี เก้าสาม เก้าศูนย์ เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าหกนะครับผม ส่วนสามตัวนะครับก็จะมี สี่หนึ่งเก้า เจ็ดเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งหกนะครับ พี พี เอฟ ซี นะครับถึกอกถึกใจกันจะบ่เนาะครับผม ถึกอกถึกใจก็ลองเอาไปเป็นแนวทางนะครับผม ส่วนตัว ตัวเด่นนะครับตัวเด่นที่ชื่นชอบนะครับในวันนี้นะครับที่ชื่นชอบนะครับผม ก็จะมี หนึ่งสามนะครับ หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสี่นะครับ ส่วนเก้านะครับผมเก้าชอบเก้าศูนย์นะครับ ชอบเก้าศูนย์ เก้าศูนย์แล้วก็เก้าสามนะครับ ส่วนสามตัวที่ชื่นชอบนะครับก็จะมีนี่เลยนะครับเจ็ดเก้าศูนย์นะครับผมก็ลองเอาไปพิจารณานะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนทิ้งท้ายนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามเช่นเคยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนนะครับมีโชคลาภในแนวทางฮานอยของวันที่ห้าเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ